แม้ว่าขณะนี้นะครับจะยังไม่เข้าสู่ช่วงฤดูหมอกควันนะครับแต่ว่าภาคประชาชนหรือว่าภาคประชาสังคมในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ออกมาจัดกิจกรรมเทศกาลลมหายใจครั้งที่สองขึ้นนะครับโดยภายในงานเองมีการพูดคุยถึงปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นรวมถึงสะท้อนปัญหาเพื่อที่จะให้รัฐบาลได้แก้ไขปัญหาให้กับพวกเขาครับ
จุดความร้อนเกิดขึ้นในแปลงปลูกข้าวโพด
เวทีเสวนาเพื่อพูดคุยปัญหาหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นแบบหนึ่งในสามก็คือเป็นสัดส่วนที่แบบน่ากังวลเลยทีเดียว
ถูกจัดขึ้นโดยภาคประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่
ด้วยปัจจัยอะไรอะคะทำไมอยู่ๆมันถึงด้วยคำว่าแบบ single command มันเหมือนมันมันเป็นหลักการมันมีมีการ
ที่พยายามออกมาผลักดัน และแก้ไขปัญหาหมอกควัน เพื่อเป็นการสื่อสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับต้นตอของปัญหา
กฎหมายที่เคร่งครัดมากขึ้นเป็น
เนื่องจากปัจจุบัน ปัญหาฝุ่นควันทวีความรุนแรงขึ้น
ข้อมูลเราก็เห็นว่าเฮ้ย
หนึ่งในปัญหาที่ถูกสะท้อนออกมาจากภาคประชาชน
โดยเฉพาะ
คือการที่หน่วยงานต่างๆ
สิ่งที่น่าตกใจมากก็คือ
มีข้อสั่งการมาจากส่วนกลาง และอำนาจตัดสินใจไม่สามารถทำได้ในพื้นที่ทำให้การแก้ไขปัญหาทำได้ไม่เต็มที่ เนื่องจากบริบทของแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน ทำให้ผลกระทบยังไม่ได้รับการแก้ไข
พอพอมองย้อนกลับไปที่ภาครัฐว่าจะมีนโยบายไหนบ้างที่จะมาช่วยลดการเกิดฝุ่นควันที่มาจากแหล่งกำเนิดมลพิษในพื้นที่เมืองโดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยก็ยังไม่มีเลยครับขนส่งมวลชนในเชียงใหม่ก็ มีมาบ้างหายไปบ้างแต่ก็ยังไม่ได้มีตลอดทำให้ประชาชนไม่ได้มีทางเลือกว่าถ้าเราจะตัดสินใจในการสัญจรหนึ่งครั้งที่มันจะช่วยลดมลพิษในเมืองได้เนี่ยเรายังไม่มีตัวเลือกนั้นเพราะฉะนั้นการใช้รถส่วนตัวและการปล่อยมลพิษมันก็ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับคนในเมืองเชียงใหม่ที่จะต้องเดินทางอยู่ครับ
ด้านกลุ่มกรีนพีซในประเทศไทยได้สะท้อนปัญหาว่าการปลูกข้าวโพดเชิงอุตสาหกรรมเพื่อป้อนให้กับอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ตามนโยบายของรัฐ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศทั้งในประเทศและข้ามพรมแดน ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ปลูกข้าวโพดเป็นอันดับสามของประเทศ ภาครัฐเองต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัดในการออกนโยบายหรือกำหนดมาตรการเพื่อเอาผิดต่อภาคอุตสาหกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อต่อกรความเร่งด่วนของวิกฤตสภาพภูมิอากาศ
เรื่องพื้นที่พื้นที่ป่าไม้เนี่ยเราได้เก็บรวบรวมข้อมูลในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ ตั้งแต่ปี สองห้าสี่ห้า จนถึงปี สองห้าหกห้า โดยที่พยายามจะหาจุดเชื่อมโยงว่าทางภาคเหนือตอนบนเนี่ยมันเกิด วิกฤต มลพิษข้ามพรมแดนเนี่ยตั้งแต่ช่วงราวๆปีสิบห้าปีที่แล้ว แล้วมันมีจุดเชื่อมโยงกันอย่างไร ผลจากข้อมูลดาวเทียมเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์อีกทีนึง
ข้อมูลจากโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ระบุว่า อัตราการเป็นโรคมะเร็งปอดของคนเชียงใหม่และคนในภาคเหนือ มีอัตราเสียชีวิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีอันดับที่อยู่ในระดับสีแดงคือเกิน ยี่สิบห้า คนต่อแสนประชากร ปัญหาฝุ่นควันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ก่อมะเร็งปอด โดยค่าฝุ่นควัน ยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่ากับการสูบบุหรี่หนึ่งมวน ดังนั้นทางสาธารณสุขจึงขอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยและป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดเมื่อออกนอกบ้านหรือนอกอาคาร ปัด ศิริรักษ์ ThaiPBS รายงาน